สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่จะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของหลวงพ่อเพชรนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นพระผงนะ เขาจะมีชื่อรุ่นว่านี่นะครับ พระผงนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะ หลวงพ่อเพชรปริปุณโณนะครับ วัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดอยุธยานะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ หรือว่าองค์นี้นะพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ อ่า นี่ เออ นี่นะครับ งานแกะบล็อกนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับ แล้วก็ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ สวยคมชัดชัดเจนเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เออ นี่สวยเนาะ แล้วก็หมายเลขโค้ดจะอยู่ด้านหน้านะครับ ได้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ สำหรับองค์นี้นะ เออ นี่ ส่วนตะกรุดนะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับ หลวงพ่อเพชรเนาะ ขอบก็จะเป็นขอบเกลียวเชือกนะครับ อันนี้จะเป็นพระผงที่เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ อ่า ดวงเศรษฐีนะครับ นี่ ขนาดองค์พระหนานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เห็นไหมเอ่ย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ จะเป็นยันจมนะ จะคล้ายๆยันดวงนะพี่ อ๋อ นี่นะครับ วัดประดู่ทรงธรรมนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยาเนาะ อ่า สำหรับเนื้อนะครับ อันนี้ปริศจำไม่ได้เนาะ รายการนี้จะออกเป็นเนื้อสีเหลืองๆนะครับ นี่นะ ส่วนองค์ที่สองเขาจะออกเป็นเนื้อขาวๆนะครับ อันนี้สีคนละอย่างกันนะ เห็นไหมครับ นี่นะ จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับ ส่วนรายการเขาจะอยู่ตรงนี้นะพี่ รายการเขาจะอยู่ตรงนี้นะ อ่า ถ้าเกิดใครไป อ่า เปิดรุ่นมานะครับ จะเป็น สี่จุดสองเจ็ด นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ แต่ปริศเอง อ่า ไม่มีใบรายการนะครับ ก็เลยไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ วันนี้ก็มาดูความสวยงามในด้านของพุทธศิลป์กันก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับองค์นี้นะครับ เนื้อเขาจะเป็นผิวขาวๆ เป็นสีขาวๆ แบบเนียนเรียบเลยนะครับ ได้หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ สำหรับองค์นี้เนาะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นงานตะกรุดทองทิพย์นะครับ มีตะกรุดสองดอกนะ เห็นไหมครับ จะเรียงกันสองดอกแบบนี้นะ อืม ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โห นะครับ อันนี้จะเป็นสองสีนะครับ ด้านหน้าเป็นสีขาว ด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นมวลสารคนละชนิดกันนะ หน้าขาวหลังดำนะครับ จะเป็นหลังยันดวงเช่นกันเนาะ อืม ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อขาวนะครับ สำหรับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์ที่สองนะครับ แต่ว่าเขาก็จะเป็นรายการอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นงานสอดไส้นะพี่ ด้านหน้าจะเป็น อ่า เนื้อดำ เนื้อดำนี้จะเป็น อ่า เนื้อใบลานนะครับ เนื้อดำจะเป็นเนื้อใบลาน ส่วนขาวก็น่าจะเป็นขาวพุทธคุณเนาะ ปกติเขาจะเป็นขาวพุทธคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกสรเนาะ แบบนี้เนาะ ปกตินะ ก็จะได้หมายเลขสิบเก้านะครับสำหรับองค์นี้นะครับหมายเลขสิบเก้าจะเป็นเนื้อขาวนะครับองค์ดำนะครับสอดไส้องค์ดำ ส่วนด้านหลังอ่าฮะนะครับด้านหลังจะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเงินทองนาคนะ แล้วก็ส่วนยันจะเป็นยันเลเซอร์นะครับจะเป็นยันก่อเพชรนะครับ อันนี้นะพี่ งานแกะบล็อกด้านหน้านะครับถือว่าสวยมากเนาะปกติเราไม่ค่อยเห็นพระผงเขาจะทำ option อะไรประมาณนี้เนาะอย่างรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สวยมากๆแล้วก็ดูแปลกตามากเนาะขอบจะเป็นองค์เนื้อขาวนะครับส่วน จะเป็นองค์ขาวแล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อใบลานนะครับดำใบลานนะ นี่สวยคมชัดนะครับ อืม ในกล่องที่สี่นะครับสำหรับกล่องนี้ อันนี้จะได้เป็นอ่าหนึ่งสองสาม โอ้โหนะครับสำหรับรายการนี้นะครับอันนี้ได้มาจะเป็นรายการงานหน้ากากนะครับนี่นะ จะเป็นเนื้อขาวเอ่อจะเป็นเนื้อผิวแบบนี้นะผิวตัวนี้นะครับ จะเป็นเนื้อออกครีมครีมนะครับขาวขุ่นๆเหลืองๆเนาะ อ่า แล้วก็ตามมาด้วยงานหน้ากากนะครับนี่ด้านนี้จะเป็นหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรนะครับเห็นว่าลงยาสวยมากเนาะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันหรือว่าถือว่าเป็น option ที่เสริมมาได้สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อผงนะครับแล้วก็เป็นงานหน้ากากเป็นโลหะนะ นี่ เนื้อเงินนะครับลงยาจีวรหลวงพ่อเพชรนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เออสวยมากนะครับขอบเกลียวเชือกนะครับแล้วก็ขอบเต็มทุกรายละเอียดนะครับนี่ไม่มีบิ่นไม่มีเลือนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โหนะครับพี่ด้านหลังจะเป็นหลังหน้ากากอ่านวะนะครับสำหรับรายการนี้นะจะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเห็นไหมครับนี่นะพิมพ์สองหน้านะครับด้านหลังจะเป็นหลังหน้ากากนวะนะครับลงยาจีวร เดี๋ยวเรามาส่องดูงานหน้ากากกันนะครับ อือหือนะครับพี่สวยเนาะ ดูนะครับ นี่ หน้ากากสวยสดงดงามนะครับ คมชัดทุกรายละเอียดนะครับอันนี้หน้ากากนวะนะครับผิวนวะสวยนะครับส่วนฝั่งนี้หน้ากากเงินนะครับ เออลงตัวมากๆนะพี่ สำหรับหมายเลขนะครับปริได้มาจะได้หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับสำหรับองค์นี้นะ ได้หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับหน้ากากสองหน้าเนาะเขาเรียกว่าพิมพ์สองหน้าได้หน้ากากเงินแล้วก็หน้ากากนวะนะครับ โอ้โหนะครับพี่สวยจริงนะพี่สำหรับรุ่นนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเพชรนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับปริคิดว่าน่าจะเป็นพระผงรุ่นหนึ่งเนาะอย่างที่เขาเคลมมาในกล่องนะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อเพชรเนาะ ที่เป็นพิมพ์พระผงแบบ พิมพ์ไข่ขอบเกลียวเชือกนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นหนึ่งเนาะเขาบอกมาประมาณนี้นะ นี่นะครับน่าเก็บมากนะพี่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเพชรห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะดวงเศรษฐีหลวงพ่อเพชรนะครับรุ่นหนึ่ง เออสวยมากนะครับ นี่